ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ วันนี้มารายงานตัวครับ เซียนว่านแหครับผม พากันเหมา เหมาแบบ บอน้อยๆครับผม เหมาสามพันพี่น้อง เพิ่นเหมากันสามพันครับผมสิบห้าคนครับ เป็นบ่อธรรมชาติครับผมเมื่อกี้ดึงขึ้นปลาคอ ปลาคอครับผมดึงขึ้นตั้งนั้นพี่น้อง ไปเสียเวลาครับมาพี่น้องมา ได้ปลายังขึ้นมาครับนี่ ปลายัง ปลาคอครับผม พี่น้อง ปลาธรรมชาติครับผมพี่น้องติดตามไปเรื่อยไหม เมื่อกี้นี่ไพ่ขึ้นอยู่เมืองนี้อยู่ครับผม แต่ว่าเพิ่นพ่ให้ดึงขึ้นเดี๋ยว ล่อครับ มีทางใดดึงขึ้นอีกบ่ครับผม
เราต้องเอาแหได้ลงถึงจะได้
ได้ลงไปครับผมพี่น้องได้ลงไป ได้รุ่นฮะ ขันลงไปสิได้รุ่นครับผมได้รุ่น ไปยังอ่ะปลาดุก โอ้ปลาดุกตัวงามครับผม ตัวงาม ตัวงามครับปลาดุกพี่น้อง มันเป็นบ่อธรรมชาติครับผม มันบ่อปลาเลี้ยง เมื่อกี้ทั้งบุญก็จะได้ปลาดุกปลาคอครับผมตัวใหญ่ อยู่มุมพอดี มองไม่เห็นครับ หมุน หมุนพี่น้องหมุน ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมา โอ้ปลาขาวติดมาหลายครับผม ปาบ โอ้ปลาสลิดเป็นว่าครับผม บ่อยู่บ่ โอ้
เศษไม้มันเยอะครับ
โอ้โอ้มีหยังตั้งหุ่น เอา ถ้าหุ่นล่มลุกคุกคานอยู่เทิงแพครับผมเมื่อกี้นี่ ถอดเสียงนี่บอกว่าได้ปลาดุกครับผม อยู่นี่ต้องเล่นเบิดมือครับ บ่อธรรมชาตินี่ต้องเล่นเบิดมือครับผม วานมักวานเล่นอยู่นี่แหละครับ ตัวใหญ่ๆมันจิบ่ทันได้ถือครับผมแรกๆ เอาไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆล่อตัวใหญ่ๆครับผม พี่น้องครับผม เมื่อกี้นี่ เพิ่นวานลงไปหมองนี้ครับ ไพ่รอบแหเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้มักไว้อยู่พี่น้อง มักไว้อยู่ครับผมรอพี่น้อง น่าจะตัวใหญ่ครับผมมันแลนรอบ เอาท่าท่าพี่น้องท่าโอ้ทั้งบุญหมดยัง เอามีหมดยังครับผมมา นี่ นี่มุดลงไปแล้วครับผม มุดปดแหแล้วปดมุดปดน้ำแล้วมุดป่าครับ โอ้ยมุดลงยางน้ำครับผม <laughs> มุดลงยางน้ำว่ามันลึกจำใด เป็นได้ปลายังครับผม ได้ปลายังล่ะ ซ็อกเกอร์ครับผมป่าดูดพี่น้อง <laughs> ซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์ เอาเจ้านี่ดึงยังขึ้นครับผมอู้ พูดนะ ปลายังครับ ปลาขาว ขึ้นมาน้ำน่าจะเป็นชะโด บ่ชะโดกับปลาช่อนครับ ในเบิ่งขาวๆเปิ้นเวินคือปลาช่อนนี่ครับผมอุดปลาชะโดครับ เมื่อกี้นี่ครับผม ให้มันยกยกขึ้นอีกบ่เพิ่นสิยกขึ้นอีกบ่ครับ ห่วย โมยกครับผมหันหลังอีกต่างหาก บ่เห็นน้ำเพิ่นหรอกครับเพิ่นหันหลังให้ครับผม เดี๋ยวรอเจ้าไม้ก็ได้ครับผม เอออยู่กลางมันก็ได้ปลาดีแท้พุ่นน่ะ ดึงขึ้นอยู่พุ่นน่ะ โอ้ ตาแหกนี่ยังว่าตาแหก หุ่น <laughs> อยู่ฟังบุญได้เอาได้เอาครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาล่อปลาเต้นอยู่หนาด่างครับตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตัวใหญ่ๆมากระโดดได้ไหมเนาะ หนาด่างนี่ครับพี่น้องครับผม
อ่าไม่รู้
ตัวใหญ่ๆมากระโดดครับผม ได้ไปยัง
ลูกครับ
โอ้พี่น้องครับผม
ช็อกเกอร์ครับ
<laughs> เอ้ยฉลามน้ำจืดได้ฉลามน้ำจืดแสดงว่ามันหลายคักได้นี่
แน่นครับ
ปลาซ็อกเกอร์นี่เนาะ
ครับ
มันก็แพร่พันธุ์กักแต่ โอ้ยพี่น้อง
ได้ปลาดุกก็เอา
ซ็อกเกอร์บ่บ่
อืมบ่เอาเลย
เอาไปตะแหกมึง
ให้แต่แหกครับ
ตะแหกเราก็มักคักแท้ ซ็อกเกอร์ ว่าซ็อกเกอร์เราเลยตะแหก ตัวใหญ่เนาะ แต่ว่าปลาดุกหน้างามๆเนาะ ห้องเฮียทั้งหมด ห้องเฮียทั้งหมด
อาบอลครับ
<laughs> อยู่ผู้อื่นวานนี่แต่แหกเจ้า นี่ครับผมปลาดุก ปลาดุกหน้าครับผม หางเงียงแล้วลุดปุดลงไปดูดิ
เรื่องเออ
<laughs> เลี้ยงเออเล่นวะ
โอ้ได้คู่นึงแล้ว
แต่ช็อกเกอร์ตัวใหญ่สำเร็จบัดนี้ เอาให้ <laughs> ไว้แต่แหก <laughs> เรากินบ่
หมอเขาเอาไปทิ้งเลยครับนะ
บ่
หมอครับ
ว่ามันเรากิน
กินเยอะกันมีคนเฮ็ดมันมีคนเฮ็ดหมอทิมแล้ว
อืม ทั้งหมดก็เจ้าคือห้องสิ ปลาตึกไม่แหบ่ เบิ่งเอาครับชมช็อกเกอร์ครับพี่น้อง <laughs> ฉลามน้ำจืดครับคือขนาดครับผมพี่น้อง
ดูเอ้ยได้แล้วเว้ย
นี่ทั้งหมดก็ได้บ่ ไม่ยังหันหอยโอ้ยหอยคืออะไรครับแก
เชฟครับ
หอยจูบพี่น้อง มีคนมาเก็บเอาหอยจูบนี่ไปแก้วด้วยนี่ รู้จังไดมึงเจ้าสิเก็บที่หลังมันบ่
หอยจูบทั้งหอยชิ้นหนีบ่ครับ
ฮะ
บ่เก็บครับ
หอยบ่เก็บผมเก็บเอาได้สิบอกให้
โยนลงขึ้นเอาโลดได้
เอาบ้านพี่น้องเอ้ยได้หอยจูบเมียออมเฮา
หาถุงใส่
ให้เจ้าบ่กินเฮากินเอาครับผมเดี๋ยวหาถุง เอ้ยได้ของเมียบ้านแล้วเฮาบ้านนี่ เจ้าเกลือให้พ่อใหญ่แหกไปหอยจูบเฮาเอาครับผม <laughs> พุ่นครับผม ไปยัง พอหน่อยบ่ พี่น้องครับผมเพิ่นว่าปลาคอน้อยกระโดดอยู่ครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวลุ่นครับผม แฮที่บ่นคือมีปลาขาวติด ปลาขาวติดขึ้นมาครับผม นักมันยังเป็นยังครับไม่ก็สิหลายบ่ไม่ละซ่อมเบิ่งนี่ ปลาคอสิอยู่บ่ครับผมพี่น้องทะลุนนะโอ้ไม่คือหลายแท้ <laughs> แล้ว บ่อยู่ครับผมพี่น้อง <laughs> เอาแต่ปลาขาวหน่อยไปก่อน ปลาคอไว้ที่หลังครับผมพี่น้อง แต่ว่ากับ ปลาเอียงเนี่ยไปกินเดือดปลาขาว มาหอยมัวปลาหอย <laughs> พี่น้องมาหอยขึ้นมาโลดเดี๋ยวผมจะจัดมันครับผม เอาเอามาละทั้งนี้ครับ จัดไป เอาแบบ สามพัน
เอาขนมมาให้แม่ก่อน
ถือลายปลดปันได้อยู่ครับผมเจ้าหนูพี่น้อง เจ้านั้นมันถือลายปลดปันได้อยู่ครับ ปลาขาวครับผมพี่น้อง ปลาขาวหน่อยครับ ประมาณสองนิ้วครับผม ถือขึ้นมาอากหลากเก็บ <laughs> ปลดบอลในแล้วอยู่ครับ มันเป็นแห มันเป็นแหอินครับผมแหได้ครับเพิ่นเลยปลดยากครับ ให้เพิ่นปลดไปครับผมเราจะติดตามทางอื่นต่อมาพี่น้องมา ผ่านอีกแล้วตาแหกครับผม พี่น้อง ลงไปยังนี่ วานไปเอาป่าบ่แม่นนะครับ วานไปปล่อยแหไปครับผมต้องนำไปเอาครับ เออ นี่ยังบ่เจ้านี่ ดึงขึ้นมาปลาขาวน้อยขึ้นกันครับผม บ่หลายแต่ว่าได้ไปเรื่อยครับ เทียสิบเทียหา ปลาขาวครับผมบ่น้อยได้อนั่น พี่น้อง ให้ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ห้องยังดอกแต่แหกห้องยังบ่ <laughs> เสียนแปบผมดึงขึ้นอีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่ นี่ครับ กำลังดึงขึ้นอีกอยู่นี่ครับผม ปลาขาว แหได้ครับผม โอ้ปลายังแหโดดใส่ต้นนาตะแหกครับผม <laughs> สองร้อยครับผม เมื่อกี้มันยกตะกร้าขึ้นมาถึงเรือครับเอามาใส่ปลาครับผมเต็มพี่น้อง เต็มตะกร้าเพิ่นเลยเด้อปลาขาวครับ ปลาร่วมแล้วครับผมเพราะว่าเป็นปลาธรรมชาติ เจ้านี้ครับผม เดี๋ยวอีพาไปเบิ่งน้ำตะไอ้น้ำไอ้เพื่อเขาเจ้าใส่ตะแกรงไว้อยู่ครับ กระช่างครับผม พี่น้อง สองร้อยสองร้อยครับผม ปลาธรรมชาติ ปลาเพื่อนครับผมพี่น้องนี่เพื่อนหิวขึ้นไปอยู่นี่ครับผมปลาเพื่อนครับ อือ สองร้อยบาทครับผมพี่น้องอือคุ้ม ผมว่าคุ้มค่านะครับพี่น้องเดี๋ยวอยู่พาไปเบิ่งทั้งฝุ่นน้ำ คุ้มคุ้มพี่น้องคุ้มสองร้อยบาท ปลาธรรมชาติครับผม อืม ได้ปลายังได้ขึ้นมา พี่น้องเบิ่งเพิ่นได้ปลายังขึ้นมาครับ ชะดู ปลาช่อนบ่ นี่ครับยังอีกตัวหนึ่งกันมาอยู่ใน ลงไปอีกแล้วครับผมเพิ่นว่ายังอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องโอ้ โอ้ เฮียผู้ใดครับเมื่อกี้นี่พี่น้อง สงสัยออกไปแล้วครับผมพี่น้องเท่านี้ ถึงมาแล้ว ได้แล้วครับผม ปลาคอครับผม บ่ใหญ่บ่น้อยครับพอดีพอดี ธรรมชาติครับผมพี่น้อง ถือสองตัวได้สองตัวเลย อ่าเพิ่นว่ามีตัวใหญ่บ่เห็นครับผม แสดงว่ามีอีกแต่ว่ายังหาบ่พอเพิ่นว่าครับ นี่ปลาคอต้องลงมุดเอาครับผมดึงบ่ได้ดอก ดึงหรือสิลากสิห้าวบ่ได้ครับผม เออต้องลงมุดเอาครับผมนี่ เพิ่นหมดอีกแล้วครับพี่น้อง ลงไปหมดอีกแล้วได้สองตัวแล้วเด้อนี่หมดอีกแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมามีหยังบ่ ปลานิล ปลานิลหน่อยครับผมตั้งผลบอกว่าถือ ปลายังบ่รู้ครับ ได้บ่บู้นี่ครับผม บังพี่น้อง ห่อนแดดผมบ่ย่างไปครับ ถือบ่ บ่ถือก็ครับ อีของแต่แหกตึงขึ้นมาครับเมื่อกี้นี่พี่น้องนี่ ปลายังปลาขาวครับ นี่นี่หันหลังอยู่นี่ครับแต่แหก ดึงปลาขาวขึ้นมาโชว์ครับผม เสี้ยนแปบกับพ่อเสี้ยนแปบตั้งหุ่น แหทีครับ บ่อธรรมชาติต้องเป็นปลาขาวครับนี่ของแต่แหกถือหลายได้นี่ พี่น้อง พูดนะปลาขาวหน่อยครับผม ของแต่แหกแหทีครับผมพี่น้อง จัดไป นี่เพิ่นงุ่มนี่หาอีกแล้วอยู่เจ้านี่อยู่ใกล้ๆนี่ที่เอาปลานิ่นขึ้นมาว่างั้นครับ เพิ่นน่าจะเพิ่นน่าจะพอ ปลาครับผมเพิ่นก็เลยงุ่มอีกครับ จัดไปนี่รอรุ่นน้ำเพิ่นครับผมนี่ นี่ครับผมมีหยังขึ้นมา บ่มีสั่ง ปลาขาวอีกแล้วครับผมเจ้านี่ ปลาขาวหน่อยครับผม ขาวสอย จัดไปจัดไปพี่น้อง สองร้อยบาท คุ้มแล้วครับผม สองร้อยบาทคุ้มแล้ว มันอยู่ใกล้บ้านครับ พุ่มฟังครับผมปลาคอหน่อยอีกแล้วพุ่มฟัง พุ่มฟังได้ปลาคอหน่อยครับผม หลายตัวแล้วเด่นปลาคอหน่อย สอง
สะสมไปเรื่อยๆ
สองสามตัวแล้วเนาะ ได้พอโลไป ได้อยู่เนาะ
สงัดแล้ววะ
เอาอีกแล้วครับผมแต่แหกเอาขึ้นมาอีกแล้ว
ไดวิ่ง
ปลาขาวครับผมพูดนะ เอาไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับเบิ่งเอาครับผมนี่น้ำแต่แหกนี่ครับ โอ้ติดดงเด่งดงเด้งเลยครับผมปลาอย่าง ปลาสลิดมันเพิ่นว่า ปลาสลิดครับผมปลาสลิด ผู้ใดหมดตุ่มตามตุ่มตามอยู่นั่งนี่ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งมีคนหมดอยู่ครับ แต่ว่าข้าเบิ่งแต่แหกอยู่ครับ หมดไรป่ามั้งครับผม หมดลงไปแต่แหก
เราส่วน เริ่มต่อยที่หลังคาบ้าน มันรูด โอ้สนานกี่โมง
พี่น้องครับเพิ่นได้ไปยังขึ้นไปครับผม โอ้ปุ่นนะเพิ่นยกขึ้นไปครับผมพี่น้อง อื้อ ได้หลายนะครับได้หลายปุ่นนะ ยกขึ้นไปผมครับ เออ ไปไปจัดไปเรื่อยๆครับ เอามายังขึ้นมาโอ้พี่น้องครับผม หันมาพอดีครับปลาคอครับผมนี่ เออ หันมาพอดีเลยครับ ดึงปลาคอขึ้นครับผมพี่น้อง อือ ตัวใหญ่นะครับนี่ตัวใหญ่ พี่น้องปลาคอนี่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าหันหลังให้ผมครับ เฮาก็สิบ่เห็นครับผมเพราะว่าเพิ่นหันหลังให้ครับ เป็นยังล่ะทางนี้ <laughs> ปล่อยปล่อยถังปลาลงไปครับ เปิดปลดปลาค่อแล้วแล้วครับ เมื่อกี้ดึง กระช่างปลาขึ้นไปไว้เทิงเรือครับผม บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังครับ จักรอบแล้วจักรอบแล้วตีลังกานี่ สองหรือสาม สามลื่นลบสามตีลังกาสองลื่นลบไปหนึ่งครับผม <laughs> พี่น้อง สองตีลังกาสองรอบนะครับนี่ <laughs> เออ <laughs> พี่น้องครับผม เพิ่นได้ปลาคอขึ้นมาครับตัวใหญ่ครับผมมาเอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง ใหญ่ส่ำใดครับผมเมื่อกี้เบิ้ง เพื่อนว่านแหตีลังกาไปแล้วครับมาเบิ้งปลาคอใหญ่เนี่ย ใส่ โอ้พี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่นี่ นี่ เออ น้องตัวใหญ่ครับผมนี่แน่หันก็ได้ละมวยเนาะ โอ้นี่ครับผมเบิ่งเอานี่ อื้อ ครับโมหุ่มเลยครับ การเหียอีกต่างหาก นี่ไหนมีปลาคอมาในกระชัง มีคือกัน ฮะ ว่าอีอีกกระชังหนึ่งบ่ตัวใหญ่ นี่ก็ใหญ่เนาะโอ้เราซ้ำได้อีกเว้ยป่าธรรมชาติ พี่น้องอื้อ งามๆครับผมปลาคอ ปลานิ่งก็มีเนาะ โอ้ปลานิ่งแม่ใหญ่ตัวตัวนั้น นี่ครับผม เออ เอาเอา เอาไป ลงน้ำไว้เดี๋ยวมันจะตายครับผมเออ มันหมานครับมันหมานธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ โอ้พี่น้อง ปลาขาวครับผมโอ้ปลาสลิด เออ เอาเฮายาวลงไป
สิ่งที่ต้องการเลย ปลาสลิด
ใส่ เอาปลาสลิด เอามาลด โอ้โอ้โอ้ พี่น้อง นำมาเพิ่นดึงห่าวแหขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ ได้ปลาซ่อนพร้อม ได้ปลาคอตัวหนึ่ง เออ จังสีคือคือจังสี เอาอันฟ้าอันนั้นคือเปิดจังสันน่ะ ฟ้าของ
ปลาไอ้ปลาสลิดมันไม่โดนหรอก
บัววานปลาคอ <laughs> มันปลาคอนี่แปรลาแล้วก็เปิดไปแล้วเนาะ
โอ้เหลือ
<laughs>
โอ้หนาโป๊ะไอ้เสีย
พี่น้อง ปวดแล้วเราปลาคอบังหัน ยังมันปวดติ บุ้ยพี่น้องถ้าผมเพิ่นหิวปลานี่หิวยังมากอยู่ผมสิพาพี่น้องเบิ่งแหหรือปลา แหหรือปลาน่ะ <laughs> พี่น้องว่าเป็นเพิ่นหิวเปหิวปลามากครับผมที่ได้ได้แหครับผมอยู่ในถุงห้วยห้วยห้วยปลาคอมันไปดิน่ะห้วย โอ้ยเฮ็ดเฮ็ด <laughs>
ว่าปลาดุก ปลาสลิดว่ะ
บ่ โอ้ ปลาคอมันเมียแหละครับ พี่น้อง มันเหย่าแล้ว ปล่อยไปก็บ่ดิ้น เดี๋ยวนำมาเบิ่งป่าเพิ่นครับผม ได้พ่อได้อยู่นะครับ ถือว่าถือว่า พ่อได้อยู่เนาะ โอ้ยใครก็ ไปไกลๆอยู่เพิ่นว่า นี่ ยกขึ้นเบิ่งด้วยครับ เดี๋ยวพี่น้อยเพิ่นเจผมเพิ่นเพิ่นยกขึ้นมาเบิ่งครับ อู้น่ะ อื้อ อู้ยบ่ธรรมดาครับผมพี่น้องเออเออ
ยกขึ้นแม่มึงไง
เบิ่ง
ยกสูงมึงกันนะ
โอ้ย สองร้อยบาทครับ ปลาควาที่อยู่ในถุงนั่น เออพี่น้องนี่นี่นี่สองร้อยบาทครับผมอันปลายังอยู่ในนั่น นี่
ปลาคอ
ปลาคอตัวใหญ่ดิสงสัยปลาคอใหญ่อีหลีครับเพิ่นว่าปลาคอใหญ่อีหลีครับผมโอ้ย
โลเลย
บักบักกิโลแล้วว่าจังได้มัดไว้แยกมานั่นครับว่าท่านมันสิบ่อยู่ครับผม โอ้พอได้พอได้พอได้ น้องพอได้ครับผม เออ ได้ปลายังขึ้นมาครับนี่ ปลายัง ปลาคอครับผม พี่น้อง ปลาธรรมชาติครับผมพี่น้องติดตามไปเรื่อยไหม เมื่อกี้นี่ไพ่ขึ้นอยู่เมืองนี้อยู่ครับผม แต่ว่าเพิ่นพ่อให้ดึงขึ้นเดี๋ยว ล่อครับ มีทางใดดึงขึ้นอีกบ่ครับผม
เราต้องเอาแหได้ลงถึงจะได้
ครับผมพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าเขาเจ้าว่านกันเบิดมือครับผมอยู่น้ำโดนบ่ได้ครับ อยู่น้ำเบิดมือบ่ได้หรอกครับผม แบตเบิด <laughs> บ่ได้ซื้อ power bank มาอยู่ครับผม อ่าบ่อนี้ สามพัน ครับเพิ่นเหมากันเมื่อวานสิบห้าคนครับผม ถือว่าคุ้มค่าครับสองร้อยเองพี่น้องบ่ต้องไปไกลอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับอยู่แถวบ้าน ตะเคียนแถวบ้านตะโค้งนี่ครับผม ถือว่าคุ้มค่าครับผมนี่ ปลาธรรมชาติครับปลาขาวปลาดุก ปลายังล่ะ ปลาคอครับผม แล้วก็สลิดพี่น้องเอาติดตามครับผมตอนนี้ห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ